สวัสดีพี่น้องครับ นอนเราก็ตื่น <laughs> ตาตูบตาโปพี่น้อง นอนตื่นขึ้นนะครับ แลงๆแบบนี้นะครับ พี่น้องพาพี่น้องมาออกกำลังกายอยู่สนามกีฬาบ้านแพงเรานี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้กลับบ้านโบ้สิกลับบ้านมื้ออื่นเช้านะครับ มื้อนี้ก็เลยพักผ่อนก่อน ก็เลยมาแล่นออกกำลังกายบัดนี้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าลมแรงแรงมาออกกำลังกายนำอั่นน้องๆแดนเซอร์นะครับผม สนามวอลเลย์หม้องเก่ามาออกกำลังกายนำอั่นพี่น้องแดนเซอร์เรานัดกันว่าสี่โมงว่าซั้นซุมพี่ๆน้องๆสิออกมาเล่นกีฬามาตีวอลเลย์อยู่นี่ มาทีนี้มื้อนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาข่ายวอลเลย์พี่น้อง มันขาดนะครับ <laughs> เขาเจ้าเอาอั่นเอาเอาอิหยังเกาะเอาหลอด เอาเชือกมามัดมาซ่อมเอาเอาฟางแหน่ แล้วพี่น้องมันขาดแรงนะครับ อุปกรณ์อั่นเล่นกีฬาก็มันก็ขาด โบ้ก็เลยอั่นสนับสนุนมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นอั่นตัวแทนเด้อได้รางวัลน้ำใจจากพี่น้อง อ่าได้มาลัยจากพี่น้องเรามอบให้โบ้มาโบ้ก็เลยอั่นอั่นสนับสนุนตาข่ายกีฬาวอลเลย์บอลให้น้องๆแดนเซอร์เราได้เล่นยามมื้อแลงพอได้แบบเฮฮาจากการอ่าซ้อมจากการเฮ็ดงานนะครับได้มาผ่อนคลายได้มาเล่นกีฬานำกัน ถือว่าสร้างความสามัคคีให้พี่น้องแดนเซอร์เราพร้อม สร้างความอ่าได้ออกกำลังกายได้ผ่อนคลายสร้างความสามัคคีให้ทีมงานเรานะครับ ก็เลยสนับสนุนเน็ตวอลเลย์วันนี้หนึ่งอัน แต่ตอนนี้กำลังมาพี่น้องเน็ตวอลเลย์กำลังมา เพิ่นกำลังอั่นซื้อมาโบ้โอนเงินให้เพิ่นให้เพิ่นซื้อเอามาจัดการเพราะว่าโบ้ซื้อบ่เป็นโบ้ก็เลยให้พี่พี่ก้านะครับแดนเซอร์เราซื้อมาเปลี่ยนมื้อนี้เลยนะครับผม ถือว่าอั่นอั่นได้มอบอั่นช่วยเหลือนำกันนะครับ ถือว่าได้มอบแบ่งปันให้กันพร้อม ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องพร้อมเด้อนะครับ ถือว่าขอบคุณรางวัลน้ำใจจากอ่ารางวัลน้ำใจมาลัยน้ำใจจากพี่น้องที่มอบให้โบ้มา โบ้ก็เลยอ่าส่วนหนึ่งนะครับ ให้น้องๆแดนเซอร์เราเพราะว่าหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่อั่นเพิ่นได้ออกมาเล่นกีฬานำกันออกมาสร้างความสามัคคีออกมาเฮฮากัน ถือว่าเป็นเวลาผ่อนคลายนอกเหนือจากการทำงานนะครับได้มาเล่นกีฬานำกันก็ถือว่าสนับสนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับทุกๆไลฟ์ทุกรอบที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้านี้ก็สิได้เปิดวง สิบห้าวันที่สิบห้าแดนเซอร์เราเข้าซ้อม แล้วก็หมอลำก็น่าจะสิบห้าบ่สิบห้าก็สิบหกนะครับ โบ้ก็เลยสิกลับบ้านก่อนมื้อหนึ่งกลับสิบสาม สิบสี่ก็น่าจะมาสิบห้าครับพี่น้องกลับมาเติมกำลังใจซะก่อนตั้งใจว่าสิไปขอพรอีพ่ออีแม่ซะก่อน <laughs> กลับมาขอพรอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่ผูกแขนให้ก่อนสิได้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการเปิดวงตั้งแต่รอมาท่ามาสองปีสามปีบ่ได้เปิดวง ก็เลยถือโอกาสนี้กลับไปขอพรอีแม่อีพ่อให้ผูกแขนให้ แล้วก็ถือว่าเอากำลังใจไปฝากอีพ่ออีแม่ทางบ้านพร้อมนะครับ ก่อนสิได้ลุยงาน ถือว่าเป็นฤกษ์ดีงามดี ในการ อ่า เริ่มต้นฤดูกาลนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราถือว่าเป็นฤดูกาลเปิดวงหลังจากที่รอคอยมาตั้งโดนนะครับพี่น้องได้เปิดวงนำเพิ่นแล้ววันที่ยี่สิบห้านี้ที่บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามบ้านหมอลำใจเกินร้อยนะครับถือว่าได้เปิดวงถือว่าคิวสาวน้อยมาแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลสะดวกมาให้กำลังใจหน้าเวทีผู้บ่สะดวกมาให้กำลังใจหน้าเวทีก็บัตรออนไลน์ก็มีคือเก่านะครับพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าสำหรับกำลังใจที่ให้ศิลปินเราเบิดซุผู้ซุคนนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับพี่น้องเอาท่าแดนเซอร์เราจักก่อนจักคราวพี่น้องนะครับช่วงนี้วอร์มท่าออกกำลังกายท่าถือว่าบริหารร่างกายบริหารปอดให้เจ้าของได้พัฒนาในการร้องการรำต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับโบ้เป็นคนที่ร้องเพลงไปแล้วร้องพลังปอดบ่หลายผู้ใหญ่ซื่อๆแต่ว่าร้องเพลงน่ะพลังน้อยก็เลยมาฝึกเอาพลังปอดมาออกกำลังกายมาแล่นมาโดดมาเล่นกีฬานี่ล่ะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังปอดเพิ่มกำลังให้เจ้าของนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาเจ้าของ <laughs> ไปพร้อมพี่น้องนะครับผมพี่น้องตาข่ายใหม่มาแล้วแต่ว่ากางบ่เป็น
ที่นอนมอนมอนมุงมุง
กางแบบใดอันต้อง
มันต้องกลางซอยกันตัว
ต้องมีคนมาดึงอันอันนี้ลงอีกมื้อนี้อั่นมีแต่คนเมื่อยคนล้าบ่ค่อยมีผู้มาออกกำลังกายเลย
จะเมื่อยเงี้ย
<laughs>
ก็บ่ได้เมื่อยแหมก็ซ้ำของ
มันล้าล้าเนาะแม่มันปกติมันก็บ่เมื่อยมันก็เวลาตื่นแล้วแหม
กลางเนซอยแน่
กำลังเอิ้นกันออกมา อั่นผู้ลางคนก็ไปธุระอยู่ก็เลยบ่ได้มีผู้ออกมา อั่น เล่นนำพี่น้องมื้อนี้
ลูกวอลเลย์ก็ซื้อมาอีกลูกหนึ่งเด้
เห็นแต่เอฟว่า อั่น ซื้อมีวอลเลย์ใหม่มาว่าซั้นมื้อนี้
ซื้อมาอีกลูก
ถ้ามีแบบว่าอิหยังเกาะตาข่ายกั้นทางหลังเนาะตาข่ายที่ว่ากันบอลกระดอนกระเด็นไปจั่งซี้ ตาข่ายคือเขาเลี้ยงไก่นี่แหม อั่น สักไม้ขึ้นสูงสูงแล้วก็แบบ อั่น บ่ให้มันเด้นกระเด็นออกไปแล่นเก็บไกลแต่ว่ามันก็บ่ไกลแรงดอกว่ามีฮอดอั่น อั่น อิหยังเกาะแนวกันบอลพี่น้องต้นตีนเป็ดอยู่ข้างสนามโอ้ต้นอั่นผักขี้เหล็กซั้นดอกตาข่ายใหม่เรา
เอามาขึ้นเนี่ยเข็มแล้วคือลงก่อนแล้วเป็นปวดหัวไปแล้วอะ
จักแต่ละคนก็ดายป๊าดฟางจนว่าฟางจนเปื่อยเบิด ปานนั้นก็ตีได้ อั่น ม่วนว่าซั้นแต่ มื้อใดคนหลายจั่งม่วนพี่น้อง แต่ว่าบางมื้อคนก็บ่หลายเพราะว่า
บ่โดนดอก แดนเซอร์ก็สิเฒ่าแล้ว
จักหน่อยแฮ่งบ่อึดเนาะ
ก็สิม่วน
บ่ บ่อึดนี่บ่อึด มันสิมีเวลาเล่นบ่เท่านั้นล่ะ
สองสามมื้อ
ซ้อมอันนี้
เราก็ต้องแบ่งเวลานำเด้
มาเล่นแต่วันจั่งซี้บ่
บ่ สี่โมงห้าโมงจั่งซี้เป็นเวลาของ อั่น กะเทย
สี่โมงห้าโมงเป็นเวลารีแลกซ์บ่
แม่น
แล้วก็หลังจากหกโมงก็ไปซ้อมบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่น อั่น หมอลำเพิ่นบ่ทันได้นัดมื้ออยู่คือจั่งว่าเมื่อคืน บ่รู้ว่า อั่น เพิ่นสิให้ผู้ใดเต้นแหน่ก็สิ ทางนี้ก็แล้วแต่เดะ ว่าแต่ให้เฮ็ด <chuckles>
โอ้ยเต้นเอายอเอาแยะจักสองเพลงก็พอ
แม่น เพลงสองเพลงพอได้อันนั้น บ่ อั่น โบ้น่ะบ่ยากเดะ คันเพิ่น คันครูว่า อั่น ให้เต้นเพลงนี้เพลงนี้ก็ว่าแต่ ว่าแต่บ่ยากจั่งซี้ ว่าแต่เต้นท่าบ่ยากจั่งซี้แหม แต่ถ้า อั่น อั่น ท่า อั่น คือจั่งเพิ่นเต้น คือจั่งแต่ละไลฟ์นี่ก็ โอ๊ย ย้านบ่ไหวนำเพิ่นอยู่พี่น้อง มันท่ายากแรง ทำหน้าที่ถ่ายคลิปก่อน มาเล่นวอลเลย์แต่ละเทื่อบ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อ เพราะว่า อั่น
น้ำใครมีน้ำพี่โบเหรอ
แม่น คันสิไลฟ์สดก็บ่มีผู้อ่าน คันสิ
ไล่ไปโลด
คันสิตั้งกล้องไว้ก็สิแบบว่ามันบ่มีผู้อ่าน มีแต่ผู้ จำนวนคนน้อย มื้อนี้ก็บ่ได้อ่าน
สิไล่ไว้อยู่ให้จำนวนคนมันขึ้น
แม่น
ให้การเบิ่งมันขึ้นขึ้นชั่วโมงมันขึ้นแต่ว่าขึ้นเป็นเท่าบ่แม่นติ
ไอเอ็มมาไปนะ
ข้อยบ่ได้ ข้อยบ่จัก อั่น
เพราะว่า
อันนี้ของ YouTube
เดือนธันวามกรากุมภาเขาจะให้ ให้เป็นสองเท่าแหม
บ่ รายได้น่ะบ่
จำนวนการรับชม
ติ
จั่งว่าบอสเลาเขาจั่งจี้ให้ อั่น ทุกคนลงคลิปอะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาแจกเวลา
มื้อวานนี้ โอ๊ย แม่นมื้อไปไลฟ์แฮ่งบ่ได้จักคลิปอยู่มื้อวานก็ดาย กำลังทยอยกันมาพี่น้อง <chuckles>
ป้าเลอ่ะ
สองสี่
กำลังมา
สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ยจะไปอาบอะไรล่ะ
เอาบีบไปได้อะ
ไม่มีใครคุยหรอก
ทีมงานแดนเซอร์เรามาเล่นวอลเลย์
เอาบีบไปใส่
บีบไปใส่
บีกำลังอาบน้ำ
เขาต้องหัวกับคืนยังมา ดาราสาว
เนาะ
อย่าเพิ่งเอาขึ้นเด็ก
ผมไม่ให้ยูอีเมียนกับหลวงไปเฮ็ดบุญอยู่กับบ้านรถนี้
เอาสูงไหมอ่ะ
ก็ก็ข้อนี้ไงเออนั่นแหละ ลากออกแม่นี่นะอันเก่านี่
อุ้ยเนาะ เฮ้ยเอาหนีเอ้ย
<laughs>
เฮ็ดบาปมันหลาย เดี๋ยวจะสอบแบบผ่าแบบนี้
ได้ญ้อนเพิ่นอยู่เดะติตัวนี้ก็ดาย
เนาะ
<chuckles>
มาบาปน้อง
มีแห้งหย่อนอยู่ดิ
เออ
แม่ได้เงินทั้งทั้งอื่นแต่หย่อนเงินอันนี้ได้ดิ
ได้
โอ้ยได้เงินเป็นหมื่นเด้อ
ป๊าดเน็ตค้ำเน็ตคูณบ่นี่
นี่ได้เงินหลาย
เนียน
ถิ้มบ่ได้เดะซั้นต้องเก็บไว้เดะ
ลงทุนสี่ร้อย
เอาไป เอาไปอ้อมเงื่อนไว้บ่ให้ไกลเข่า
ไปอ้อมเฮ็ดหนานผักบ่ นั่นเด้มาอีกอยู่นั่นเด้หลายคนอยู่
ก็ได้อยู่
สิบ่ครบอยู่ติ
อีเด้หาหาว่า
สองสี่ หก แปด เก้า คนแล้วนี่
อีแอดอยู่พุ่นอีก
สิบสองแล้วเดะ
อีบีดเด้น่ะอีบีดก็อยู่นั่น
แม่น ก็สิสิบสองพู้น
มีถือเลขกับเต่า เราก็ได้อยู่
ได้ฮอตแปดแปด
บอกมึงเด้อ
<laughs> แต่หกก็ยังว่ายังบ่สิลงอยู่
เอานี่ให้มันหลอด
กำลังทยอยมา
แล้วไป
พาพี่น้องมา อั่น เบิ่ง
เอาขึ้นเลยได้เนี่ย
ช่วงเวลาพักของทีมงานเรานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ออกกำลังกาย หยังเกาะ
พร้อมกันพร้อม
เชื่อม อุ๊ย มันตึงโพดบ่
เอาเข้ามาข้างในอีก
ต้องเอามาด่านนี้
เอาเข้ามาข้างในเลยตอนนั้นมันอยู่ไกล เอามันสิดึงลงอยู่เดี๋ยว
ได้บ่ มันมัดสั้นโพดบ่
ดึงเอาลงมาอีก เอาลงมา
มา
ดึง
พอแล้ว
มาขึ้นหมดแล้วนะ
พอมันก็
ตึง
เอาเข้ามาอีก เข้ามาเข้ามาสุดเส้นเลยพี่
ไอ้พอแล้ว
ชึบ อุ๊ย
ได้ไหมอ่ะ หรือว่ามันตึง
ต้องหยับตรงนี้ออกไปอีกนิดหนึ่ง
ต้องปล่อยอันนี้ออกอีกสลิงออกอีก
ปล่อยฟังได้
ทั้งนี้สลิงยาวเหรอดิ
ตู้ตัวนี้มาอีกนิดหนึ่งบ่ได้บ่
หมายถึงสลิงสลิงต้องปลดสลิงออกอีก มัดมัดยาวกว่านี้อีกตอนทางนี้มันมัดยาวแล้ว
มาได้มาที่ได้เกียร์
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ตาข่ายใหม่ ของทีมงานเรา ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ร่ำลาไปก่อนเดี๋ยวให้น้องน้องเราได้เล่นกีฬากันซะก่อนนะครับพี่น้อง บัดนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ